สวัสดีครับทุกผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Cookie Run Tower กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยมีตู้ตัวละครใหม่เข้ามาและเข้าที่เราไปนะครับเราเปิดหาน้องคิมสตาร์ไปก็ได้มานะครับผมเป็น3ดาวนะครับจาก2ดาวที่ผมเคยมีก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ผมมีเศษคิมสตาร์30เศษเลยก็อีก10เศษก็ขึ้น4ดาวแล้วแล้วบอกเลยว่าจะโหดกว่านี้มากๆเลยนะครับผม แล้วก็กิจกรรมที่เพิ่งจบไปก็คือกิจกรรมแข่งเวลาไว้ว่าใครทำเวลาได้เร็วกว่ากันนะครับก็ บอกเลยว่าผมลุ้นแบบลุ้นมากว่าผมจะแบบ เรียกว่าไงดีติด top 100หรือเปล่านะครับผมถ้าผมแบบ ลุ้นมากนะครับเมื่อเช้าคือแบบนั่งลุ้นมาก เดี๋ยวผมเช็คด่านไหนนะถ้าผมจำไม่ผิดด่าน6สักอย่างหนึ่งป่ะเดี๋ยวผมเช็คเวลาก่อน ranking ด่าน6ด่าน6ป่ะสักด่านหนึ่ง น่าจะ6สักอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง61ป่ะนี่ไง คือแบบ บอกเลยว่าผมนั่งทำแบบลุ้นมากว่าผมจะติด top หรือเปล่านะครับผมแบบนั่งลุ้นสุดท้ายก็คือติด top 100เว้ยก็คือแบบเนี่ยก็คือได้รับของรางวัลที่คุ้มมากนะครับเพชรเยอะมากๆแล้วก็กล่องเลือกหินสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับผมมีด่าน6แล้วก็ด่านอะไรนะที่อีกด่านหนึ่งผมไม่ชัวร์ว่ะ ด่าน7ไม่แน่ใจสักด่านหนึ่งด่าน7เหรอไม่ใช่ปะ ไม่ใช่ด่าน7ไม่ใช่ละ น่าจะสักด่านหนึ่งนี่แหละนะครับผมจำไม่ได้ด่าน2 hard ป่ะถ้าผมจำผิดน่าจะ hard ด่าน2 hard แล้วก็น่าจะสักอันหนึ่ง2ขีดเท่าไหร่วะ อ๋อไม่มีเหรอ โอเคหรือผมจำผิดวะ มันเป็น forest อะดิ ใช่มันเป็นแบบ forest นะครับผมว่าน่าจะมีปะหรือไม่ใช่ มันมีด่านหลบกระสุนน่ะแล้วแบบลุ้นมากว่าผมจะติด top 100หรือเปล่าอันนี้ไอ้เมื่อกี้ ไม่ใช่ปะเหลือนี้ถูกละอันนี้แหละ อันนี้ก็อีกด่านหนึ่งนะครับว่าผมจะติด top 100ไหมก็ ติดยังไงสุดท้ายก็ติด top 100นะครับแบบ บอกเลยเกมนี้แม่งอันดับมึงแบบแข่งกันแบบสุดๆอะและนี่เนี่ย top 100อันดับ99 forest run หลบกระสุนน่ะคือแบบ โอ้โหคือนั่งลุ้นแบบอย่าตก top 100นะขอละอย่าตก top 100เลยสุดท้าย top 100ในที่สุด2ด่าน top 100คือแบบนี่เป็น achievement แรกที่ผมทำในเกมนี้ได้นะครับผมแบบโคตรภูมิใจอะคือแบบเล่นไปได้ยังไงวะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมแต่ก็แบบ ทำไปได้มันทำไปแล้วอะคือแบบ top 100เกมนี้ Time Trial นะครับ ผมก็คงคิดว่าอันดับผมคงไม่ตกหลังจากนี้แหละนะครับผมน่าจะอยู่ยาวแล้วเพราะว่าคงไม่มีใครมาเล่น Time Trial อะไรประมาณนี้แล้วนะครับผมคือถ้าอยู่ top 100แล้วน่าจะอยู่ยาวนะครับนอกจากคนที่อยากจะมาท้าทายตัวเองอะเนาะก็วันนี้ตู้กาชาใหม่ที่เข้ามาในเกมนะครับผมนั่นคือ Lemon Zest Cookie นั่นเอง เราจะมาเปิดหาเขากันนะครับผม3โมตินะครับเพราะผมมีเพชร 10,000 เพชรเนาะก็ หวังว่า จะออกก่อนการันตีนะครับใช่ออกการันตีจะดีมากนะครับผมเพราะว่าอยากได้มาเล่นมากเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอสใหม่ raid บอสใหม่นะครับจะเป็นตัวละครตัวนี้แล้วก็มีโหมด difficulty เพิ่มขึ้นเป็นระดับ5ซึ่งโคตรยาก และของที่ได้ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับผมแบบ เนี่ยของทอง 3% ของแดง 10% โคตรดีแบบ 12% โอกาสออกกล่องม่วงนะครับผมของดีมากก็แบบ ใครเล่นผมเล่นผ่านมาแล้วแต่กว่าจะเจอทีมดีๆนี่คือยากมากนะครับผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะ ใครมีเพื่อนที่มีค่าพลังเกิน 40,000 แนะนำให้เล่นด้วยกันนะครับเพราะว่าเพื่อนน่าจะช่วยแบกได้เยอะเลยนะครับผมอ่ะ ก็มา วันนี้เป้าหมายหลักของเราคือ Lemon Zest Cookie นะครับผมก็หวังว่า จะออกให้เราในคลิปนี้นะครับผมไปลองเล่นเขาแล้วในโหมดฝึกสอนในเรื่องเนี่ยมันมีให้เราลองเล่นนะครับผมก็ไปลองเล่นแล้วปุ๊บคือแบบเก่งมากเก่งเก่งจริง skill หนึ่งก็ยิงระยะไกลนะครับ ulti ก็คือยิงแรงมากแล้วก็ skill ตีชาร์จตีนี่คือแบบมึงยิงรัวมาก ดีกว่าข้าวไรซ์อะเอาข้าวไรซ์มาเทียบกับตัวนี้นะเว้ยผมมองว่าตัวนี้แม่งดีกว่าข้าวไรซ์เยอะเลยนะครับผมก็ มาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวละครธาตุแสงเว้ยขอย้ำอีกทีนึงนะครับผมตัวละครในเกมนี้เนี่ยธาตุแสงกับธาตุมืดเนี่ยเป็นตัวละครที่มีธาตุน้อยที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับแสงณตอนนี้เนี่ยมีพ่อมดเว้ยที่เป็น epic นะครับผมแล้วก็แบบมีแค่ตัวเดียวเว้ยล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาก็เป็นเนี่ย Lemon Zest Cookie มีแสง epic มีแค่2ตัวซึ่งบอกเลยว่าควรเก็บไว้ถ้าเป็นไปได้ควรเปิดหาเก็บไว้นะครับจะดีมากๆโอเคซึ่งเป้าหมายหลักของเราในคลิปนี้คือ Lemon Zest เนาะส่วนเป้าหมายรองมีอยู่แล้วนะครับนั่นคือ Gumball คุกกี้คุกกี้ลูกบอลเด้งดึงแล้วก็คุกกี้สาวชาวป่า ใช่ป่าวว่าถ้าผมจำไม่ผิดสักตัวสักชื่อนึงเนี่ยจำชื่อไทยไม่ได้ก็ ใกล้5ดาวแล้วถ้าเปิดได้เศษมาเนี่ยอยากทำ5ดาวเลยนะครับเพราะว่า คือขอบอกอย่างหนึ่งนะเว้ยในเกมเนี้ยคุกกี้ระดับ rare มันก็เก่งใช่มันเก่งอย่าดูถูกมันนะเว้ยความสามารถระดับ rare บางตัวคือเก่งมากอย่าง Gumball เนี่ยเป็นตัวละคร support ธาตุน้ำได้ดีมากเหมือนกับตัวละครของนักปรุงยาอันนี้ก็เหมือนกัน Alchemist เนี่ยแม่งคือตัวละคร support ธาตุน้ำที่โคตรเก่งใน2ตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งอาจจะติด meta ในอนาคตได้นะครับผมถ้าเป็นไปได้เนาะ ก็ตอนนี้เนี่ยอย่าดูถูก rare นะคุกกี้ระดับ rare ก็เก่งในแบบของมันนะครับผมก็ ถ้าหวังลึกๆในคลิปนี้ก็อยากได้5ดาวทั้ง2ตัวละครนี่แหละนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะอ่ะมา ไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมกับกาชาคุกกี้ Lemon Zest 3 multi หลังจากนี้ไปหวังว่าผมจะได้ของมานะครับผมโอเคมา multi แรกกันเลยดีกว่า ไป โอ้ไม่มี ขอ ปั๊มตั๋วรถไฟปุ๊บออกแสงม่วงมาเลยนะ มาปั๊บโอ้โหขาวและหมีโอ้โห โอเค โอกาสออก epic 15% อ่ะมันเยอะนะ มันเยอะก็จริงแต่มันไม่ออกไงใช่ คือมันก็เยอะแหละแต่มันแค่ไม่ออกเฉยๆโอเคมีตัวละคร rare ไหมขอดูหน่อย ขอแบบ Gumball อ่ะ Gumball คุกกี้ เอาเศษ epic เศษผงพริกอ่ะ โอเค Alchemist ก็ได้นะครับผม ได้อยู่จะได้เอาไปปั้นเพิ่มนะ ไม่มี Gumball เลยเหรออยากได้ Gumball เพิ่มอ่ะโอ้โหแย่จังอ่ะ multi ต่อไปนะครับผม multi ที่2มา โอ้ ไม่มีอะไรเลย ปั๊มปุ๊บออก epic มาเลยนะ ปั๊บ ขาว โอ้โหขาวขาวซะเหลือเกิน เอ้ย ลุ้นกันนะครับว่าจะได้ Gumball หรือเปล่าเพราะว่าใกล้จะ5ดาวแล้ว มา ลุ้นหน่อย Gumball epic Lemon Zest นะครับนินจาก็ได้เอามาเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าผมมี อาวุธ unique ของนินจาด้วยไงไปเล่นมาได้มาโอ้ Alchemist เพิ่มโอเคสวย ได้ Alchemist เพิ่มนะครับเอ้ย6เศษโอเคคริสเตียโน่เหลืออีก6เศษแต่ผมอยากได้ Gumball ว่ะดี โอเค เกลือนะครับ multi นี้ต่อไป multi ที่3นะครับผมขอร้องออกให้ผมหน่อย มา ไม่ ตั๋วมันไม่ทองอ่ะตั๋วมันไม่ทองอ่ะดิปั๊ม epic ออกเลยนะขอละ ปั๊บ เรียบร้อย รถไฟมาสีฟ้าแม่งงูเกลืออีกแล้วอ่ะดิ โอ้โห เรียบร้อยนะครับเกลือตามสภาพ เสร็จล็อกสตาร์ นางฟ้าออกบ่อยยัง Alchemist เฮ้ยทำไม Alchemist ออกบ่อยอ่ะอ๋อเออว่ะนี่มันตู้ rate up Alchemist นี่หว่าเออว่ะลืมเลยก็ไม่แปลกใจว่าทำไม Alchemist ออกบ่อยนะครับ นินจาอ่ะฮะเซต epic Lemon Zest นะครับผมโอเค เรียบร้อยเกลือแดก <laughs> เกลือแดกจริงๆเปิดพอปะ ไม่พอนะครับผมก็คือหมดแล้วทุกอย่างหมดตัวนะครับเปิดไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็ มาอัปเดตกิจกรรมณตอนนี้หน่อยละกันก็จะมีกิจกรรม เข้า login นะครับผมแล้วก็กิจกรรมเล่นบอร์ดเกมอันนี้นะครับผมก็โยนเต๋าเดินวนเก็บของเนาะก็ถ้าวนได้เรื่อยๆก็จะได้แต่ของตามนี้เลยนะครับผมวน1รอบได้ตั๋ว2รอบได้ตั๋วกาชาเปิด artifact 3รอบได้หินเพชรนะก็ได้เพชรเนี่ยได้ของตามนี้เลยนะครับคือแบบยิ่งวนเยอะยิ่งได้ของดีนะครับผมก็จะพยายามเล่นให้มันได้ทุกวันเนาะ มีกิจกรรมอีกอ๋อเคลียร์ด่านโหมดใหม่คือ stage 8เพิ่งมานะครับผมก็ไปเล่นมาหมดแล้วก็เพลินดีนะครับ ประมาณเนี่ยกิจกรรมใหม่มีแค่นี้นะครับผมรอเลย คราวหน้าถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมแข่งจับเวลาอีกอ่ะผมจะไปเล่นเอา top 100มาให้ได้นี่คือเป้าหมายหลักของผมในเกมนี้แหละถ้ามันมีกิจกรรมแข่งจับเวลากันนะจะไปเล่นเอา top 100ให้ได้เลยนะครับผม ก็ไหนๆก็มีลูกเต๋าปะมี2ตัวอ่ะมี2ลูกอันทอยไปเลยแล้วกัน2อ้าวพอดีเลย ปุ๊บได้300เพชรเป็นโบนัสนะครับผม มีเพชร500เงินโอ้โหคือยังไงบอร์ดเนี่ยก็ของดี6นะครับ Misery -3 ช่อง น่าจะเดินหน้านะแย่จังอ่ะ2ปุ๊บ เก็บของมาของแจกเยอะอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็ อ่ะ ไม่มีอะไรเปิดแล้วใช่ไหมหมดแล้วนะครับผมว่าไม่มีหมดเลยทุกอย่างคือเกลี้ยง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมเอาเพชรไปซื้อตั๋วได้เลยนี่ใช่ไหมใช่แล้วเปิดได้อีก multi หนึ่งป่ะ เปล่าวะ ใช่เปิดได้อีก multi หนึ่งโอเคงั้นเอาเพชรไปซื้อเลยดีกว่านะครับผมมาอีก multi หนึ่งคือเอ้ยวันนี้เปิดได้4 multi แล้ววะเพราะผมได้เพชรเพิ่มเมื่อกี้พอดีเลยนะครับผมอ่ะ4 multi multi สุดท้าย Lemon Zest ขอละออกเถอะจริงๆนะ ไป ไม่ทองโอ้ยทำไมตั๋วมันไม่ทองเลยวะ ออกให้หน่อยนะ epic มา epic มา ปั๊บ ขาว กูเกลือแดกเลยแม่งเอ้ย4 multi ในคลิปนี้แม่งกูกินเกลือ ไม่มี epic เลยเหรอ โอ้โห Alchemist มารัวๆเลยนะครับ เศษอีกหนึ่งเศษอ่ะ Gumball สุดยอดโอเค แต่ Gumball ผมน่าจะโอเคตันแล้วอย่างนี้ตันแน่นอน Gumball อย่างน้อยเป้าหมายรองในคลิปนี้ของเราก็ทำได้ว่ะเป้าหมายรองคือเอา Gumball ขึ้น5ดาวมันได้จริงเอ้าอัพเลยนะครับ support ธาตุน้ำนะครับผมตัวนี้ ดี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  เนี่ย increase damage of bird of masterpiece เพิ่ม damage เพิ่มขึ้น 30% โคตรดีเลยอะถ้าผมได้อาวุธ unique ของเขามาด้วยเนี่ยจะบอกเลยว่าเดี๋ยวจะปั้นให้ดูเดี๋ยวจะปั้นเล่นเลยเพราะว่าน่าจะเก่งนะครับผมโอเคก็ในที่สุดมี5ดาวตัวละครแรกในเกมนะครับผม <laughs> มาวะเอ้ยอย่างน้อยเป้าหมายรองเราก็ success อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ Achievement unlock เลยนะครับ โดน special cookie กาชาอ๋ออันนี้ เปิดกาชาครบ300ทีเยอะจังอะ300ครั้งเลยเหรอ อ่ะหมดแล้วนะครับผมกับการเปิดกาชา Cookie Run Tower ในรอบนี้เนาะก็เดี๋ยวตู้ใหม่มาเมื่อไหร่ผมก็จะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับงั้นก็เอาไว้สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันหน้านะครับสวัสดีครับ